เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบสี่ นาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จลงณศาลาดุสิดาลัย สวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ นางอโนชาชีวิตโสภณ นายกเนติบัณฑิตยสภา นำผู้สอบไล่ได้ตามหลักสูตรของสำนักอบรมศึกษากฎหมาย แห่งเนติบัณฑิตยสภา สมัยที่ เจ็ดสิบสาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน สิบ คน และสมัยที่ เจ็ดสิบสี่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สิบสาม คน ที่ยังไม่เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานประกาศนียบัตร เนื่องจากติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานประกาศนียบัตรและผู้สอบไล่ได้ตามหลักสูตรของสำนักอบรมศึกษากฎหมาย แห่งเนติบัณฑิตยสภา สมัยที่ เจ็ดสิบห้า ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน ห้าร้อยแปดสิบสาม คน เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานประกาศนียบัตร โอกาสนี้พระราชทานพระบรมราโชวาทความว่า
เนติบัณฑิตไทยนั้น เป็นผู้ที่จะมีบทบาทหน้าที่สำคัญ ในการดำรงความมั่นคงของกระบวนการยุติธรรม ในประเทศ จึงเป็นทั้งที่พึ่งและที่หวัง ของประชาชนผู้ยึดมั่นในความยุติธรรมมาโดยตลอด เนติบัณฑิตทุกคน ควรจะได้ภูมิใจในข้อนี้ และถือเป็นหน้าที่ เป็นเกียรติศักดิ์ ในอันที่จะผดุงรักษา ความยุติธรรม ด้วยหลักวิชาการ อันหนักแน่น หลักกฎหมายอันสมเหตุสมผล และหลักศีลธรรม อันเที่ยงตรง กล่าวคือ ไม่ว่าจะพิจารณาวินิจฉัยเรื่องใดก็ตาม ต้องมีหลักวิชา เป็นพื้นฐานรับรอง มีหลักกฎหมายเป็นเครื่องมือ ซึ่งต้องใช้ถูกต้อง ตามวัตถุประสงค์และเจตนารมณ์ ทั้งมีหลักศีลธรรมคอยกำกับประคับประคองอยู่เสมอ ถ้าทำได้ดังนี้แต่ละคนก็จะประกอบวิชาชีพทางกฎหมายและกระบวนการยุติธรรม ให้บรรลุผลเป็นประโยชน์ได้เต็มที่ และสามารถเป็นหลักอันมั่นคง ในการสร้างสรรค์จรรโลงความยุติธรรมในแผ่นดินได้อย่างเที่ยงแท้